คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้ถือว่าตึงเครียดสูงอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นทัพไทยของเราก็มีการตอบโต้มีการเอาคืนเหมือนกันเรียกว่าสวนเดือดเลยก็ได้ครับเพราะทางกองทัพภาคที่หนึ่งนั้นได้มีการส่งชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยปราบเขมรซึ่งเราก็เตรียมมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าเครื่องขยายเสียงที่จะเอามาใช้ไล่ม็อบเขมรที่พยายามจะรุกรานและก็ยั่วยุฝั่งของไทยเราและล่าสุดนั้นอัปเดตออกมาจากรัฐบาลเขมรเองจากฮุนเซนครับเรียกว่าเข้าตาจนก็ได้ออกมาแถลงการว่าจะฟ้องเวทีโลกจะนำเรื่องนี้เนี่ยไปสู่นานาชาติพร้อมกับแม่ทัพภาคที่สองก็บอกเองนะครับว่าศึกกัมพูชาตอนนี้มันยังไม่จบเพียงแค่หยุดชั่วคราวเท่านั้นเรียกว่ายังคงดุเดือดยังคงระอุอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับโดยจะเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฟากฝั่งม็อบเขมรบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานและด่านกัมพูชาบางส่วนเนี่ยได้นำมวลชนครับมากดดันมายั่วยุทหารไทยเราพร้อมกับมีการถือไม้หน้าสามมาคนละท่อนนะครับแล้วแค่นั้นยังไม่พอยังก็มีอาวุธอย่างเหล็กแบบเนี้ยคือดูแล้วก็ชัดเจนเลยว่าตั้งใจมาทำร้ายทหารไทยเราเพราะในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการวางรั้วลวดหนามเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นการประจันหน้ากันแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับฝั่งไทยเราก็พยายามผลักดันมวลชนชาวเขมรออกไปแต่ว่าไม่ออกซึ่งฝั่งทหารไทยเราก็มีโวยกับทหารเขมรเหมือนกันนะว่าเฮ้ยปล่อยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยทำไมคุณถึงไม่คุมมวลชนของคุณเลยแล้วปล่อยเข้ามาแบบนี้มันทำให้การยั่วยุไม่จบซึ่งเราก็มีการด่ากราดและก็ต่อว่าทหารเขมรไปแล้วไม่ได้มีการตอบกลับอะไรมานะครับเพียงแค่ปล่อยทำท่าเหมือนว่าเฮ้ยฉันผลักดันอยู่นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ปล่อยมาเหมือนเดิมแต่วันล่าสุดครับกองกำลังบูรพาหรือว่ากองทัพภาคที่หนึ่งก็ได้เข้ามาดูแลความปลอดภัยประชาชนแนวชายแดนเป็นที่เรียบร้อยหลังจากก่อนหน้านี้มีการติดป้ายประกาศให้กัมพูชาเนี่ยย้ายออกจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานที่มารุกล้ำดินแดนของไทยเราและก็บ้านหนองยาแก้วหลังจากนั้นต่อมาก็มีมวลชนของเขมรครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนได้เคลื่อนเข้ามาชุมนุมประท้วงใกล้บริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก ซึ่งตรงนั้นก็มีกองกำลังเฉพาะกิจที่ สิบสอง เข้าตรวจสอบและจัดกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์แต่เอาไม่อยู่นะครับเพราะมวลชนเขมรนั้นมาเยอะเหลือเกินซึ่งเราก็มีการประสานให้ฝั่งเขมรเนี่ยมาควบคุมประชาชนของตัวเองหน่อยเพื่อมิให้เกิดการยั่วยุหรือว่าเพิ่มความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนก็จัดชุดคอฟอครับเพื่อที่จะมาควบคุมฝั่งของเขมรซึ่งตอนนี้เหมือนเราจะเอาอยู่แล้วแล้วสิ่งที่มันจะเกิดมันก็เกิดจนได้เมื่อล่าสุดเนี่ยมันมีภาพเยอะแยะออกมาครับไม่ว่าจะเป็นภาพเยาวชนเด็กเนี่ยที่มีการถือไม้แล้วก็มีการถ่ายรูปติดทหารไทยเราด้วยก็เลยเป็นภาพนั่นแหละที่เขมรนำเอามาเล่นกันว่าเฮ้ยเรามีเด็กน้อยที่จะปกป้องแผ่นดินซึ่งเป็นแผ่นดินของไทยเราเองแต่ว่าเจ้าหนูนี่น่าจะเกิดไม่ทันนะครับก็เป็นการสร้างภาพอีกรอบหนึ่งของเขมรแล้วเป็นการสร้างภาพแบบนี้เนี่ยมาอยู่อย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยมันก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เขมรมีการสร้างภาพซึ่งก็น่าจะได้รับคำสั่งจากฮุนเซนมาครับให้สร้างสถานการณ์หน่อยเพราะตอนนี้มันเงียบเกินไปบวกกับเรามีการประกาศกฎอัยการศึกไปแล้วก็ไล่เขมรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนเนี่ยออกจากแผ่นดินฮุนเซนก็เลยยอมไม่ได้ซึ่งสื่อของเขมรครับมีการบอกว่าชาวกัมพูชามาจำนวนสามร้อยคนนะแต่ว่าฝั่งไทยเราทางกองทัพภาคหนึ่งบอกว่าหนึ่งร้อยห้า ห้าสิบ คน ทีแรกเนี่ยเผชิญหน้ากับทหารไทยเราประมาณ สามสิบ นาย แล้วมีการถือไม้หน้าสามถือเหล็ก และก็ยังคงหวังยั่วยุให้มีภาพทหารไทยเราทนไม่ไหวทำร้ายประชาชนชาวเขมรเอง แต่ว่าทหารไทยเราไม่ได้ทำอะไรเลย ถือว่าเป็นการสร้างเหตุการณ์แล้วเขมรตั้งใจยั่วยุ แต่ว่าสิ่งที่มันผิดสังเกตที่สุดเลยครับ ก็คือทำไมชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยถึงมีวิทยุสื่อสารที่ใช้กับความมั่นคง แล้วก็น่าจะตีความเป็นไปได้ว่ามวลชนกลุ่มนี้เนี่ยถูกจัดตั้งมาโดยกองทัพเขมรเอง แล้วก็อาจจะเกณฑ์คนมาเนี่ยรวมตัวกันเพื่อสร้างความวุ่นวายและยั่วยุทหารไทยเราแบบนี้ เพื่อที่จะให้เกิดภาพสร้างความชอบธรรมในการโจมตีเราอีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้เหมือนเขมรถูกดักคอห้ามโจมตีไทย ห้ามยั่วยุไทยเด็ดขาด ก็เลยมายั่วยุแล้วจะทำให้เกิดภาพไม่ดีออกมานะครับ ซึ่งฝ่ายไทยเราก็ถอยร่นไปประมาณ ห้าสิบ เมตร แต่ว่าที่สะใจและก็ทำให้เขมรกลัวที่สุดเนี่ย ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะตึงเครียดขนาดนี้ครับ ฝ่ายไทยเรายังเตรียมกำลังพลทหารเพิ่มเติม และก็เตรียมรถขยายเสียง และรถยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยเข้ามาควบคุมเข้ามาในพื้นที่ด้วย พร้อมทั้งมีไม้กระบองครับ และก็โล่ โดยสื่อเขมรก็บอกว่าขอให้พี่น้องเนี่ยเตรียมให้พร้อม แล้วชาวบ้านเขมรเองก็ได้กระจายกำลังกันอยู่ทั่วทุกมุมเลย ในภาพเนี่ยเราเห็นกันชัดเจนเลยครับว่ามีการถางป่าอ้อยเป็นพื้นที่น่าจะเป็นพื้นที่ชุมนุมใหม่ด้วยนะ คือสิ่งนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แม่ทัพภาคที่สองครับออกมาพูดถึงประเด็นนี้ทันทีว่าศึกกัมพูชามันยังไม่จบนะ มันเป็นเพียงแค่การหยุดยิงชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งก็มีโอกาสจะปะทุได้ทุกเมื่อ อันนี้เป็นสิ่งที่แม่ทัพภาคที่สองออกมาพูดกับสถานการณ์ตอนนี้ที่เขมรเองยังไว้ใจไม่ได้ ยังมีการยั่วยุอยู่ตลอด แล้วการที่เราไล่ไปแบบนี้ครับ เขมรก็มีการตอบหนังสือแถลงการกลับมาด้วยว่าฉันจะไม่ยอมออกไปไหน ไม่มีทางที่ฉันจะยอมออกไปได้ เพราะนี่คือดินแดนของเขมรเป็นจังหวัดของเขมรเอง ก็ต้องไปหารือใน จี บี ซี อีกรอบหนึ่งนี่คือสิ่งที่เขมรเขียนชี้แจงกับเราหลังจากที่เราไล่ออกไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน แต่ว่าล่าสุดมันยังมีเรื่องใหญ่เรื่องช็อกกว่านั้นครับ เมื่อรัฐบาลของเขมรเองก็ได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างแข็งกร้าวว่าภายใต้การนำของฮุนมาเน็ตจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องอธิปไตยและก็บูรณาภาพแห่งดินแดนของชาติ นี่คือสิ่งที่เรียกคะแนนนิยมได้เป็นอย่างดีเลยครับ ไม่ได้มีการรุกรานไทยเราแต่ว่ามีการป้องกันจากไทยเราแล้วก็สร้างภาพว่าไทยเรามารุกรานล้ำที่ดินทางที่ผืนนี้เนี่ยมันเป็นแผ่นดินไทยของเราแต่เขมรหรือว่าฮุนเซนเนี่ยสร้างภาพแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นปั๊บแถลงการนี้ออกมาทันทีเลย โดยในเนื้อหาของแถลงการเขมรครับบอกว่าหลังจากที่ไทยนั้นส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียมินเจยให้ชาวกัมพูชาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนนั้นย้ายออกจากบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้ว ซึ่งกัมพูชาก็ระบุว่ากรณีนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่อาศัยมาเป็นเวลานาน ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเขมรก็ได้ใช้กลไกทางการทูตและก็กลไกระหว่างประเทศทุกช่องทางเพื่อประท้วงไทยไม่ว่าจะเป็นการส่งหนังสือประท้วงทางการทูตถึงสามฉบับหรือการยื่นเรื่องต่อองค์กรระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ยรวมถึงได้พานักการทูตและก็หน่วยงานระหว่างประเทศลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองนี่เป็นสิ่งที่เขมรกล่าวอ้างมาว่าได้มีการประท้วงเราแต่จะประท้วงอะไร แผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราครับเลี้ยงไม่เชื่องเราอุตส่าห์ให้ความช่วยเหลือแต่สุดท้ายเขมรจะมาฮุบที่ดินแบบนี้มันไม่ได้นะครับซึ่งยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับทางรัฐบาลเขมรของฮุนเซนเนี่ยก็บอกว่าผู้นำระดับสูงของกัมพูชาครับทั้งฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนนั้นต่างนำเรื่องนี้ไปหารือกับผู้นำต่างประเทศทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลขาธิการสหประชาชาติอันวาอิบราฮิมและก็ผู้นำประเทศอื่นๆนั้นได้เรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธีตามกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมกับเสนอให้มีกลไกบุคคลที่สามนั้นเข้ามาตรวจสอบการหยุดยิงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการยั่วยุหรือว่าการเผชิญหน้าด้วยอาวุธกันอีกและส่งท้ายและปิดท้ายของเขมรนะครับก็บอกว่ากัมพูชานั้นสรุปชัดเจนว่าการปกป้องอธิปไตยจะยังคงเป็นต่อไปเช่นนี้เพื่อเสรีภาพของประเทศอย่างมั่นคงนี่นะครับอันนี้เป็นแถลงการจากรัฐบาลของฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนที่เหมือน prop กันไว้เลยพอมีการก่อม็อบก่อมวลชนขึ้นปั๊บมีการแถลงปุ๊บโอ้โหมันจะเป๊ะอะไรขนาดนี้นะครับแถลงมาแบบหน้าด้านๆและก็ยังมีภาพหลายๆภาพออกมาทั้งเด็กทั้งเด็กเนี่ยยืนถือไม้ต่อหน้าทหารไทยเราหรือว่าชาวบ้านผู้หญิงแบบแก่ๆเนี่ยมายืนถือไม้ใส่ทหารไทยเราแบบนี้มันก็เป็นภาพที่เขมรเตรียมที่จะนำไปตีข่าวนำไปประโคมข่าวแล้วก็มาต่อว่าไทยเราแต่เราชี้แจงด้วยหลักฐานนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลักสิทธิมนุษยชนก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยดินแดนก็คือดินแดนนะครับเราไม่สามารถอารุ่มอร่วยได้เพราะมันเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งฮุนเซนมากกว่าที่ต้องจัดการคนของตัวเองแล้วก็ย้ายบ้านให้เขาทำบ้านให้เขาใหม่ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับไทยนะครับไทยเราให้อยู่มาสี่สิบปีแล้วว่าที่ทำกินต่างๆนานาเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วตอนนี้ก็ได้เพียงแต่ฟ้องเวทีโลกแต่ว่าเวทีโลกเขาก็กลับมาดูหลักฐานอีกรอบหนึ่งเขาไม่ได้จะดูกันที่รูปภาพเพียงอย่างเดียวนะครับต้องดูความจริงให้มันชัดเจนซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ถามว่าน่ากังวลไหมกับปฏิบัติหนองจานผมคิดว่าฮุนเซนจะยังใช้วิธีนี้ต่อเรื่อยๆนะครับเพราะอยากได้ภาพอยากได้ความชอบธรรมว่าพอโจมตีไทยมาแล้วเนี่ยเฮ้ยไทยทำประชาชนก่อนมันจะมาประมาณนี้นะครับเราก็เห็นภาพกันดีว่าชาวเขมรอะไรจะมีวิทยุสื่อสารด้วยเออก็แปลกเหมือนกันนะครับจัดม็อบมาแบบนี้สงสัยอยากจัดต่อกับภาคที่สองเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย